แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพี่จัดมาให้ถึง ยี่สิบ ข้อไปเลยครับ พี่ครับ
อ่าใครวะผมสีนี้
หมดเวลาครับ
ว้าวไวจังอะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank Sunday Princess
แบงค์ซันเดย์ Princess
ครับผม แล้ววันนี้นะครับ พี่เล็กก็ทำตามคำขอของน้องๆที่คอมเมนต์กันมานะครับ เกมทายทรงผม ดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง
คือจะไม่ทำคอนเทนต์อื่นเลยว่างั้นเล็ก
ก็คนดูเขาขอมาเนาะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพี่จัดมาให้ถึง ยี่สิบ ข้อไปเลยครับผมเอาแบบจุๆไปเลย แต่ว่ารอบนี้นะครับ ถ้าพี่แบงค์ตอบผิด มีบทลงโทษด้วย ตอบผิดหนึ่งข้อ ให้มัดจุกหนึ่งอัน
มัดจุกบนหัวนะ
ใช่ใช่
โอ้กระจิ๊บจิ๊บโอ้ไม่กลัวหรอกแค่มัดจุกโอ้โห มาเลย
มัด มัดจุกมันไม่ได้เจ็บตอนมัดนะฮะ มันเจ็บตอนถอด โอเคครับผม ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลย
กันยะ
ถูกต้องนะครับ
วู้ข้อนี้ง่ายนะน้องๆตอบได้อยู่แล้วไปข้อที่สองดีกว่า
ข้อที่สองครับผม
คิริยะครับ
ถูกต้องครับ
สองข้อติดครับน้องๆ เกียวเม
ผิดครับ
อ่าใครวะผมสีนี้
หมดเวลาครับ
ว้าวไวจังอ่ะ
สามวิสามวิเหมือนเดิมลืมบอกเลย
โอ้
โอเคผิดแล้วหนึ่งข้อนะครับ
คนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่ออาคาสะครับผม
โอ้ผิดได้ไงเนี่ย
เอาตรงนี้ดีกว่า
โอ้ จะดึงตึงทำไมแล้ว
ก็เนี่ยแหละมันจะได้เจ็บอ้าว หนึ่งข้อนะครับที่ตอบผิด
แล้ว
มา
มัดแน่นทำไมล่ะเนี่ย
หมดเวลา
เดี๋ยวมันกำลังเตื้อรู้แต่ว่าอ่าเป็นหัวหน้าเขาเรียกอะไรนะเป็นผู้นำกลุ่มอ่าเสาหลักดับนักนักล่าอสูรนะครับแต่จำชื่อไม่ได้
ชื่อคางายะครับผมคือคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้
มาโดน
ลืมได้ไงเนี่ยโดนเฉยเลย
โดนต่อเลยดีกว่า
โอ้โอ้ โอ้เบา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  ทำไมไม่มาผูกฝั่งนี้ อิโนสุเกะ
ถูกต้อง
อ่าข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่ายเห็นทรงผมอย่างนี้ก็รู้ละ
เสียดายเลย
อ่ะเซนิสึเซนิสึเซนิสึ
ถูกต้องถูกต้องครับ
เอ อเคยผิดไปแล้วไงตอนนี้ทำการบ้านมาดี เอ็นโม
ถูกต้อง ตัวละครโปรดพี่แบงค์นะครับอันนี้
ใช่ชอบมาก โอวานไอ
ถูกต้องครับ
ทันเออมันต้องทันดิ
เกือบเกือบหมดเวลาแล้วเมื่อกี้กำลังคิดอยู่
คือกำลังคิดไงทรงผมแบบนี้เหมือนแบบคนพเนจร คานาโอะ
ถูกต้อง ถูกยาวเลย
จิบจิบ โทมิโอกะกิโย
ถูกต้องครับผม
โอ้เต็มชื่อ
ใช่ทำไมคนนี้ชื่อเต็มอะฮะ
เออจำได้ไงแหมรูปหล่อเชียวนะ อ่ะไอ้นี่ป่ะ
หมดเวลา
เฮ้ยคือ
หมดเวลาแล้ว
คือได้คือจำได้ว่าอ่านินจา
อ่าให้ตอบชื่อดูก่อน
อ่าอุซุยเทนเงน
ถูกต้องครับแต่ว่ามันหมดเวลาแล้ว
ใช่ไหม ใช่คือพี่อะเห็นอย่างเงี้ยแล้วพี่จะนึกถึงพิโกโร่อะ
อ่ะ
<laughs> ในดราก้อนบอล
ภาพหัวที่มันโพกหัวไว้แล้ว มาทำผิดต้องโดนลงโทษ โอเคครับ
คุณแม่มุซันคุณแม่
ถูกต้องครับผม
คนนี้ผิดไม่ได้ข้อนี้ง่าย
ง่ายไป
รุย
ถูกต้องครับผม
ยังง่ายอยู่มันเห็นก็รู้ไงข้อเนี้ย ซาเนมิ
ถูกต้องครับผม
เออทรงผมกวนๆแบบนี้มีคนเดียว เคียวจูโร่
ถูกต้องครับ
ทรงผมเป็นเอกลักษณ์ มิสริสุดสวย
ถูกต้องนะครับตอบแบบลื่นๆเลย
แฟนพี่เอง
ไม่ใช่
มุยจิโร่
ถูกต้องครับ
เกือบแล้ว ชิโนบุ
ถูกต้องครับผม
คนดูชอบ
เฮ้ยพี่แบงค์ไม่ผิดเลย
ฮิมาจิเมจิเมฮิมาจิเมจิเมเฮ้ยเกียวเมเกียวเมเกียวเม
ให้ถูกดีไหมเนี่ย
เกียวเม
โอเคถูกต้องครับ
เอ อต้องให้หน่อยสิ
ตอนแรกเลยให้มันจะมาให้ไหม
ฮิฮิเมจิมะฮิเมจิมะ
ถูกต้องครับฮิเมจิมะเกียวเมโอเคข้อต่อไปครับ
เออ เอ่ออุลตร้าอะไรนะ
หมดเวลาครับ
<laughs> อุลตร้าเจ้าแม่
ไม่เกี่ยวกับอุลตร้าแมนเลยด้วยแต่ทรงทรงผมเหมือนนะ
คือ คือคือนึกว่าอุลตร้าเจ้าแม่อ่ะเดี๋ยวจำชื่อได้อยู่แต่ตอบอะไรนะ R R O E ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับคันสกิ อาร์ โอ อี
โอ้
น้องๆเขาจะรู้จักอุลตร้าเจ้าแม่กันไหม <laughs> โอเคครับผิดก็คือผิด
อู้เจ็บจี๊ดเลยอ่ะถึงสมองเลยอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆตอบกันได้กี่ข้อครับถ้าน้องๆตอบได้เท่าไหร่เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับอย่างพี่แบงค์ถูกสิบหกข้อก็จะเป็นสิบหกครับยี่สิบ
ใช่
กดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆหน่อยแล้วก็คลิปต่อไปอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวพี่จะหามาให้ทำอีก
จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับยินดี ขอต้อนรับนะขอต้อนรับ
<laughs> สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ตัวเองอะ